ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ เรื่องนี้ผมทำการแปลเอง ถ้าแปลผิด หรือว่าไม่ตรงตามนิยายตรงไหนก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็รูปนี้คนละเรื่องนะครับ ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
หา อะไรกันนะ เขาอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ แล้วไหนล่ะ เขา เขาอยู่ที่ไหนกัน ปรมาจารย์ฉี เขาว่าท่านน่ะ คาดเดาผิดไปแล้ว คาดเดาอย่างนั้นเหรอ ข้าน่ะ ไม่ได้คาดเดาอะไรทั้งสิ้น พวกท่านไม่สังเกตเหรอ ว่าลมที่มีเพิ่มมากขึ้น กับเมฆที่จับกลุ่มกันอยู่ด้านนอก เดี๋ยวก่อนนะ ท่านปรมาจารย์ฉี บนยอดเขาแบบนี้ มันไม่แปลกเลยที่จะมีลมพัดผ่านมา เฮ้ยแต่แต่ข้าว่า ลมมันก็แรงแปลกๆนะ ฮะ ดูนั่นก่อนสิ หน้าต่างนั่น มันไม่ใช่ลมปกติแล้ว นี่พวกเราออกมาดูด้านนอกนี่ มาดูนี่ซะก่อน ดูเหมือนว่าเมฆนั้นกำลังรวมตัวจับกลุ่มกันเป็นก้อนอยู่ ฝ่ามือ เมฆเมฆาล่องลอย ลมและเมฆที่พวกเจ้าเห็นนี้ทั้งหมดนั้นคือฝีมือของข้าเอง บ้านะ พลังอะไรจะรุนแรงขนาดนี้ พวกเจ้าทุกคนร่วมกันสู้ ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของพวกเจ้าออกมาซะ ฮ่าฮ่ามาเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ข้าจะจัดการเอง ผนึกสวรรค์สี่ทิศ อาวุธเร้นลับระดับเก้าหอกแดงทรงพลังเฮ้ยเอาแบบนี้จริงเหรอ แบบนี้แหละ <laughs> เอาเอาพวกเจ้านะมีอะไรใส่ให้หมดอย่ามัวลีรอ เฮ้ยได้เลย ฝ่ามือมังกรชีวิต <laughs> ข้าบ้าง ฝ่ามือ สวรรค์อยู่ไร โย่กำปั้น น้ำแข็งเร้นลับ กรงเล็บมังกรจักรพรรดิวิชาฝ่ามือพูดเร้นลับ เอาเอาเอาให้หมด เอาให้หมดเลย ฮ่าฮ่าได้ผล ได้ผล <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ได้ผลบ้าอะไรของแกวะ <laughs> เราทุกคนล้วนแล้วแต่อยู่ขอบเขตพลังระดับสวรรค์ขั้นที่เก้ากันทุกคน แต่ทำไมระดับพลังนั้นมันถึงได้ห่างกันขนาดนี้ <laughs> หยุดพูดได้แล้ว แกน่ะในบอกว่าผนึกสวรรค์สี่ทิศของแก จัดการมันได้ยังไงวะ อ้าวอ้าวดูเหมือนว่าจะจ้างมาเสียเปล่านะเนี่ย <laughs> เขายังเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุด เรื่องนี้น่ะ มันก็แน่อยู่แล้วนะสิ เข้ม เข้ม ทำตาเข้ม เจอแบบนี้คงชัดเจนแล้วว่าหัวแดงนั้นเคยเจอกับพระเอกมาก่อน กู่เฟยหยาง ระดับการบ่มเพาะขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่เก้า อ้าวอ้าวไหนบอกว่าจัดการมันได้ยังไงล่ะ ดูสภาพแต่ละคนสิ <laughs> หงยาน เหตุใดเจ้า ถึงทำเช่นนี้ ฮึ ทำไมอย่างนั้นเหรอ มีความงามเช่นนี้ ไปเพื่อใครล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการ กู่เฟยหยาง วันนี้ข้านะจะแสดงการไล่ลำแบบอื่นให้เจ้าดู หืม แล้วแบบเดิมมันไล่ลำแบบไหนนะ หงหยานเจ้านะจะเอาแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ มีแต่เจ้าจะสูญเสียเปล่าๆนะ สูญเสียอย่างนั้นเหรอ ข้านะสูญเสียไปแล้ว <laughs> สูญเสียอะไรวะ กูเฟยหยางไม่เจ้าก็ข้า วันนี้ต้องมีคนตายไปข้าง <laughs> เจ้าและพวกแมลงทั้งสิบของเจ้าเนี่ย ไม่ใช่คู่มือของข้าเลย แล้วเหตุใดเจ้าจึงจะฆ่าข้าได้ล่ะ <laughs> พวกเขาทั้งสิบคนนี้ข้าน่ะเชิญมาเพื่อมาบั่นทอนกำลังภายในของเจ้าเพียงเท่านั้น แต่ข้าไม่ได้คิดไว้เลยว่าเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวของเจ้า พวกเขานั้นจะไม่สามารถรับมือได้ แต่ข้าไม่เหมือนกับคนพวกนั้นหรอก นั่นสัญญาณจากท่านเจ้าสำนัก พวกเจ้าทั้งหมดเตรียมตัว รับทราบค่ะ การก่อตัวของดาวสีม่วงอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้านะ ต้องการจะฆ่าข้าจริงๆอย่างนั้นสินะ รูปแบบค่ายกลนี้ถูกสร้างขึ้นมานับหมื่นปีแล้ว โดยปรมาจารย์ของหุบเขาเสินเฉียว แต่ครั้งนี้จะเป็นการใช้ในรอบหลายพันปี ในวันนี้นั้นข้าฉีหงหยานศิษย์ผู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อเหล่าบรรพชน ขอใช้ค่ายกลนี้เพื่อที่จะจัดการกับกูเฟยหยางบนยอดเขาหิมะนี้ นี่มันค่ายกลของสำนักสวนจินหรือเปล่าวะเนี่ย ถึงคราวตายของเจ้าแล้ว กูเฟยหยาง รู้ไว้ซะ กูเฟยหยาง บนยอดเขาแห่งนี้น่ะ ดาบของข้าสามารถหยิบยืมพลังจากดวงดาวได้ทุกเมื่อ ด้วยดาบที่ถืออยู่ในมือของข้าและบนยอดเขาแห่งนี้ ข้าน่ะเปรียบเสมือนเทพเจ้า กูเฟยหยาง วันนี้ข้าน่ะจะต้องชนะเจ้า ต่อให้พลังของเจ้าจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม <laughs> อย่างนั้นเหรอ สหายเก่าของข้า นี่นะคือสิ่งทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วอย่างนั้นสินะ นี่สหายข้า ต่อให้ว่าเจ้านั้นจะหยิบยื่นพลังแห่งดวงดาวนับพันล้านดวง แต่ว่าข้านะจะจบการต่อสู้นี้เพียงแค่การตวัดดาบเพียงแค่ครั้งเดียว ดาบดารา รูปแบบการหยั่งรู้ของเทพเจ้า สหายอย่างนั้นเหรอ สวยขนาดนี้เป็นได้แค่สหายเนี่ยนะ หิมะร่วงหล่นจากท้องฟ้าในราตรีสีม่วง มนุษย์นั้นไม่อาจจะยังถึง เคล็ดวิชาก้าวดาบประกายม่วง การต่อสู้ของทั้งสองคนนั้นยังคงตาตึงอยู่ในสายตาของข้า ชายผู้นั้นเขาเปรียบเหมือนเทพบุตร เฮ้ยนี่เธอเพิ่งห้าปีเองนะ อืม แต่ทว่าข้านั้นได้เห็นเขาเพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที ความทรงจำของข้าได้จบลงยังสถานที่แห่งนั้น เมื่อข้าตื่นขึ้น อาจารย์นั้นได้ให้เหล่าสาวกของนางออกจากหุบเขาเพื่อไปหาอาจารย์ใหม่ และท้ายที่สุดนั้นบนวังตำหนักสวรรค์ไม่มีสาวกผู้ใดหลงเหลืออยู่เลย และข้านั้นหลังจากที่ข้าได้ออกจากวังตำหนักสวรรค์มา ข้าก็ออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย เออวังตำหนักสวรรค์น่าจะคือวังเสินเฉียวของ ฉีหงหยานนี่แหละครับผมว่า ตัวข้านั้นออกเดินทางเพียงเพื่อจะได้สบตากับชายผู้นั้นอีกครั้ง จนถึงตอนนี้ข้าตระหนักดีแล้วว่าอาจารย์ของข้านั้นคิดผิดมาโดยตลอด กู่เฟยหยางนั้นเขาสามารถเอาชนะเหล่าจอมยุทธที่อยู่ถึงระดับขอบเขตสวรรค์ขั้นที่เก้า เพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียว ในไม่ช้า ข่าวนี้ถูกแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งทวีปเทียนวู ชื่อเสียงของกู่เฟยหยางได้เพิ่มขึ้นทวีคูณอย่างมากมาย แต่ทันใดนั้นก็มีข่าวถูกแพร่กระจายออกไปถึงการเสียชีวิตของกู่เฟยหยางณหุบเขาเทียนตั้ง ในตอนนั้นข้าแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ ชายผู้มีดวงตาสีรุ้งผู้นั้น ใครกันบนโลกใบนี้ที่จะสามารถฆ่าเขาได้ จนท้ายที่สุดข้านั้นก็เดินทางมาถึงอาณาจักรเทียนซุย และได้ตัดสินใจเข้าพักยังสถาบันเจียหลาน เนื่องด้วย มีรูปปั้นที่เป็นตำนานของท่านกู่เฟยหยางที่หาที่อื่นไม่ได้ในอาณาจักรเทียนวูนี้แล้ว พูดมาแล้วเศร้า ห้าปีก็มีความรักแล้วอย่างนั้นเหรอ ในวันนั้นณสนามประลอง ท่าทางของชายหนุ่มผู้นี้เหมือนกับรูปปั้นของท่านกู่เฟยหยางไม่มีผิด แต่ช่างน่าเสียดายที่คุณนั้น ไม่ใช่เขา หาพูดมาตั้งนาน นี่นางชอบข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย ก็อย่างว่าละคนมันหน้าตาหล่อนี่ <laughs> มันไม่ได้พูด ใช่ใช่พระเอกเขาไม่ได้พูด แล้วแกจะเติมทำไมวะ ไอ้คนพากย์ เอานะ นิดๆหน่อยๆ ก็ให้ข้าหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อนสิ หยุนเซียง ชายผู้นั้นน่ะ เขาเป็นใครกันบนโลกใบนี้ ข้าน่ะ ไม่มีคุณสมบัติมากเพียงพอที่จะรู้จักชื่อของเขาเลยเหรอ เออ แล้วที่นางเล่ามาน่ะ นางคิดคนเดียวในใจ หรือว่านางพูดออกมากันแน่เนี่ย เขาผู้นั้นน่ะ ได้ล่วงลับไปแล้ว เอ๋ เขาตายแล้ว อย่างนั้นเหรอ นี่หยุนเซียง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร แต่ว่าตอนนี้เขาน่ะ ได้ตายไปแล้ว ก็แปลว่าข้ายังมีโอกาสแล้วนะสิ ชายผู้นั้นน่ะ เขาเคยทำอะไรมาก่อนอย่างนั้นเหรอ ทำไมหัวใจของเจ้าถึงได้ภักดีต่อเขาเช่นนี้ บอกข้ามาเถอะ ข้าน่ะทำได้อย่างเขาทุกอย่างแน่นอน เอ๊ะ อะไรกันนะ ท่านสามารถทำได้อย่างนั้นเหรอ นั้นท่านฟังให้ดีล่ะ ในทะเลศักดิ์สิทธิ์ เขานั้นสามารถปรับแต่งอาวุธซวนให้สามารถโจมตีได้แม้กระทั่งดวงดาว และเขายังเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดที่สามารถเข้าสู่ขอบเขตระดับพลังสวรรค์ขั้นที่เก้า และได้ถูกขนานนามว่าเป็นผู้อาวุโสที่มีชื่อเสียงที่สุดในสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุ ณ เมืองเซนเซน เขาได้ทำการทำลายการป้องกันของเมืองเพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียว กำจัดหนึ่งในสามมหาอำนาจของทวีป โอ้โห สุดยอดไปเลย ในแดนทะเลตะวันออก เพื่อต้องการช่วยเหลือเพื่อนของเขา เขานั้นได้ทำการกวาดล้างลากยาวไปถึง แปดพัน ลี้ จนทำให้จักรพรรดิทะเลตะวันออกออกราชโองการเพื่อจะจัดการกับเขา หืม พอละมั้ง แค่อันเดียว องค์ชายหนึ่งคงไม่อาจทำได้แล้ว ในแดนศักดิ์สิทธิ์ เขานั้นได้ทำการกวาดล้างเหล่าทหารนักรบเป็นจำนวนมาก ในการจัดอันดับของสวรรค์และโลก เขานั้นคือผู้ที่อยู่อันดับสาม เขานั้นได้รับการขนานนามว่าจักรพรรดิจอมทำลายล้าง บนยอดเขาหิมะณวังตำหนักสวรรค์ เขาได้เดินเหยียบย่ำบนก้อนเมฆ และได้ทำการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถจัดการกับเหล่าผู้ที่อยู่อาณาจักรสวรรค์ขั้นที่เก้าได้ถึงสิบคน และหญิงที่งดงามที่สุดบนโลกใบนี้ เทพธิดาแห่งวังตำหนักสวรรค์ ฉีหงหยาน แม้แต่เธอก็ไม่สามารถทำให้ชายผู้นี้ชายตามองเธอได้ เออ เงียบ เงียบทั้งห้องโถง นี่ท่านพี่ ข้าว่าท่านล้มเลิกความตั้งใจเสียเถอะ และก็ยังมีอีกมากมาย แต่ว่านะ เท่านี้ท่านก็น่าจะรู้แล้วว่าใครคือคนที่กุมหัวใจของข้าไว้ หากท่านสามารถทำได้อย่างเขา ข้าลั่วหยุนเซียง สัญญาเลยว่าจะแต่งงานกับท่าน เออ แน่นอน ข้านะ รู้แล้วว่าเขาผู้นั้นคือใคร ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของเขา ชายผู้ที่หายไปเมื่อสิบห้าปีก่อน วันนี้ข้าเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวลาก่อน ต้องขออภัย องค์ชาย เฮ้ย ขอตก ใครมันจะไปทำได้กันแล้ววะเนี่ย ว่าแต่ว่าชายที่ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อ สองคนนี้น่ะ จะรู้หรือเปล่านะ เออ ที่นางพูดเมื่อกี้ มันคุ้นๆไหม ฮะ หลี่หยุนเซียว ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ อ่า อ่า หลี่หยุนเซียว เอ่อ ไม่ใช่สิ เจ็ดจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์วิดีโอให้ด้วย สัญญาครับว่าต่อไปนี้จะพยายามมาอย่างต่อเนื่องครับผม